ผมขโมยเงินแม่มาด้วยนะพี่สวนนี่ไง แล้วผมก็ต้องเอาไปใช้
เอาละครับวันนี้ผมก็จะมาทำการเกลียนและแกล้งน้องนะครับทุกคนก็เราจะมาเกลียนโดยการยืมตังค์น้องนะครับแต่เรามาดูกันนะว่าจะยืมตังค์ใครได้นะครับพอผมยืมแล้วผมก็จะบิดแล้วก็หนีอย่างไวนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ไงพี่ได้ทองร่อนทองก็ได้ทองอะ
เออ ชีวิตนี้ไม่มีอะไร ขุดแต่ทอง
มีแต่ Skibidi ก็
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
มีแต่ Skibidi โลกใบนี้เป็น Skibidi เลยไอ้เหี้ย
อยู่ต่างโลกพี่พี่อยู่โลกไหนล่ะ
หายหมดละ
พี่พี่ต้องเติมเงินแล้วล่ะแต่พี่ไม่มีเงินเติมอ่ะเติมให้หน่อยได้ไหม
ไอเตอร์เติมอะไรเตอร์รวย
เติมพี่อะไร
เติมมีกี่บาทล่ะ
สองบาท
อะไรวะ
เติมอะไรอ่ะ
เติมเกมครับ
น้องซื้อ
ไอ้
เออ
น้อง
มาซื้อไอ้พัวไอ้พัวขูดเนี่ยให้พี่หน่อย
น้องซื้อตัวไหนแรงอ่ะแล้วก็เอาเอา
มันซื้อให้กันไปได้
ขุดช้างมันต้องเติมแล้วเนี่ย
แล้วแต่
ใครมีตังค์ให้ยืมหน่อยเติมมีตังค์ให้ยืมไหมสักสองร้อยจะเติม
น้องเอาตัว
Robux
เออ หมดตังค์
พากันไปต่างโลกตรงไหนวะ
เนี่ยผมอยู่ข้างหน้าต่าง
อยู่ไหน
เปิดออกไปเจอโลกอ่ะก็ต่างโลก
เฮ้ย เพิ่งเจอคนแม่งเลอะเทอะขนาดนี้นะ
เก้าบาท
โอ้ยทองก้อนใหญ่วะน่าจะห้าโล ขอห้าโลเพียงๆโอ้ยกดช้า ต้องเติมเงินโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะหลอกยืมเงินมันเรื่อยๆนะครับดูกันนะฮะว่าใครจะมีเงินให้ผมยืมไหม
อืม อ๋อ
วางน้องไว้
เอ้ยเฮ้ยถามจริงไม่มีเงินให้ยืมเลยเหรอพี่จะเติม Robux เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่คืน
ตังค์พี่ได้ไหม
อะไร
จริง
โอ้กูขุดจนเหนื่อยแล้วเนี่ยมันไหนจะไปด่านอื่นเนี่ยมันมันขุดช้ามันต้องเติมเงินเอาตรงๆนะเฮ้ยมีตังค์เนี่ยเอามายืมหน่อยคิวมีตังค์ยืมไหม
พี่อยากเอาเท่าไหร่ พูด
อะไรนะอะไรนะมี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 เท่าไหร่นะสักร้อยสองร้อยมีไหม มีเยอะกว่านั้นดีอะพี่จะเติมแบบเป็นเทพเลยอะแมปนี้
มีพี่ อุ้ยได้นะพี่ได้ได้ได้พี่จะเอาเท่าไหร่
ๆแบบเทพสาขา
พันหนึ่ง ได้ไหม
เฮ้ยพี่เยอะไปแมปนี้ไม่ต้องเติมถึงพันหรอกพี่
เติมกี่บาทอะ
จริงพี่แบบ หนึ่งหมื่น
ห้าร้อยก็พอมั้ง
ห้าร้อยเหรอไม่กูจะเอาพันหนึ่งอะได้ไหม แบบไปเติมแมปอื่นด้วยอะแบบเทพทุกแมปอะ
ก็ก็ได้อยู่พี่ก็ได้อยู่
พัน พอเหรอวะ
เออ เดี๋ยวผมต้องคิดดอกนะพี่นะมัน
มีถึงหมื่นไหมล่ะ
ไม่มีพี่มีไม่ถึงหรอกพี่หมื่นเยอะไป มีแค่หลักพันนี่ผมก็เกินเกินละไม่ไม่มีเยอะถึงนั้น
เออ โอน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 แบบไหนอะ
เอาพี่เอาพร้อมเพย์มาเดี๋ยวผมโอนให้
โอน TrueWallet ได้ไหมอะ
ทูเวลเลตแล้วพี่ได้ได้ได้พี่เอาพี่เอาเบอร์มา
เออเออ โอเค มันแบ่งเงินให้กันได้ไหมเนี่ยขี้เกียจขุดแล้วเนี่ย
มันแบ่งไม่ได้พี่แบบนี้
ไหนมันซื้อตรงไหนบ้างในช็อป ร้อยสิบห้า Robux
ก็ซื้อในช็อปอะพี่
ซื้ออันนี้ก็ซื้อพวกอืม ไหนซื้อแบบแบบซื้อปุ๊บเก่งเลยอะอันไหนอะ
เดี๋ยวจะเป็นพวก game pass พี่ซื้อปุ๊บเก่งเลย
โอเคโอเครีบรีบรีบโอนกันมารีบรีบโอนมา
เออได้พี่ได้ได้ได้พี่รอก่อนพี่
เออรีบรีบโอนมา
เอาเบอร์นี้ป่ะพี่เอ่อเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งพี่
เออเออใช่ใช่ใช่มาโอนมาเลย
เอ่อเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งนะพี่
เออ โอนมายัง
โอนแล้วพี่โอนแล้วโอนแล้ว
ไม่เห็นเข้าเลยมันโกหกแม่งเออขี้
เออเดี๋ยวพี่ก็รอหน่อยสิพี่ระบบมันช้านะพี่นะ
โอนมาจริงหรือยังอ่ะ
โอนแล้วโอนแล้วให้สลิปแล้วพี่ก็รอสิพี่
ไม่เห็นขึ้นเลย เฮ้ย โอเคมันแจ้งเตือนแล้วอ่ะ
โอเคพี่
เฮ้ย ดู เฮ้ยโอนมาแล้วอ่ะมันต้องเติมยังไงเหรอ
พี่ก็เปิดในคอมเลยพี่กดกดเติม Robux กดสแกนได้เลย
พี่ว่าพี่เริ่มง่วงแล้วว่ะไปดีกว่า
เอาพี่ พี่พี่คืนมาไหนพี่
ฮะ
พี่จะคืนมาไหนพี่พี่อย่าเพิ่งไปดิพี่
อะไร
อะไรพี่
มันยังไม่เข้าเลย
มันมันมันโอนแล้วพี่
โอนยังไงมันไม่เข้าเลย
มันขึ้นว่าเอามันเข้าแล้วนะพี่มันมันขึ้นว่าเข้าแล้ว
พี่อะกด
ยังไม่เข้าเลยอ่ะ
เอาพี่
อะไร
ผมโอนแล้วนะพี่เงินมันเงินออกแล้วพี่
เงินออกอะไรวะ
อาจจะช้าหน่อยพี่แต่เงินเข้าแน่นอน
เงินมันแบบ เงินมันบินบวกวิ่งออกไปเลย
เหรอ พี่ไม่ได้แล้วพี่ไปนอนก่อนนะเออตังก็ยังไม่เข้าโกหกป่ะเนี่ย
เออไม่พี่ผมโอนแล้วพี่
โอนตรงไหนวะ ไม่เห็นเข้าเลย
เอ้ยเดี๋ยวตังค์ก็เข้าพี่เดี๋ยวตังค์ก็เข้าพี่
มันไม่เข้าเนี่ยเนี่ยมันไม่เข้าเนี่ย มันไม่เข้าเนี่ย มัน มันไม่เข้ามันต้องบอกว่าได้รับเงินจาก จากใครสักคนเนี่ย เนี่ยมันต้องมันต้องมันต้องขึ้นแบบเข้าคนสักคนอ่ะมันไม่เข้าอ่ะมันไม่มีเลยอ่ะโอนผิดหรือเปล่า
พี่พี่ให้เบอร์ผมผิดหรือเปล่ามันก็ชื่อพี่นะพี่เบอร์อะ
แล้ว ใช่หรือเปล่าวะโอ้พี่ไม่ไม่เถียงแล้วพี่ไปนอนดีกว่าไม่ไปนอนดีกว่า
เอ้ยพี่ใจเย็นพี่เดี๋ยวเดี๋ยว พี่อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวพี่ไปเติมแล้วเหรอพี่
เออเออ เออไม่เติมแล้วไปกูไปนอนละ
เออพี่เดี๋ยว
โอเคครับทุกคนเราบิดมาเรียบร้อยแล้ว โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปนอนกันแล้วฮะเดี๋ยวรอพรุ่งนี้มาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไง สวิเต้ไปนอนแล้วครับบ๊ายบาย ปิดคลิป โอ้โหทุกคนดู มันทักมาไม่หยุดเลย นี่ไงที่มันโอนให้ผม ไอ้โอนจริงนะโอนจริงนะโอนจริงนะโอ้โหพันหนึ่ง บิดตังเด็กพันหนึ่งพี่เงินผมพี่พี่เต้พี่เต้เงินผมพี่ส่งรูปมามึงยิ้มเหี้ยอะไรอย่างงี้เนี่ย พี่เงินผม
โอ้พี่ พี่เงินผม พี่พี่ทำแบบนี้ พี่รู้ไหมผมเก็บมันนานแค่ไหนพี่ ผมต้องอยู่ไม่ใช้อะพี่ ผมขโมยเงินแม่มาด้วยนะพี่ส่วนหนึ่งอะแล้วผมก็ต้องเอาไปใช้อะพี่ พี่พี่ทำแบบนี้ โอ้พี่ พี่เงินผม พี่ซื้อไปใช้อะไรนะพี่ส่วนหนึ่งอะแม่มาด้วยใช้อะพี่ ผมขโมยเงินแม่มาด้วยนะพี่ซื้อไปใช้อะพี่ ผมขโมยเงินแม่มาด้วย
โอ้โหขโมยเงินแม่มาด้วยชิบหายงั้นพี่ ไม่แกล้งละเดี๋ยวคืนเงินเลยดีกว่า โอเค เอาเบอร์มา เอาเบอร์มา แกล้งเล่นเฉยๆ โอเคทุกคน ก็เดี๋ยวโอนให้น้องเลยถ้าน้องทักมา ขอโทษน้องด้วยนะครับหยอกเล่นหยอกเล่นบ๊ายบายครับทุกคนไม่ดราม่านะทุกคน